ครับวันนี้ผมก็มี อิเซกิ Ts สองสองหนึ่งศูนย์ นะครับ ยี่สิบสองแรงเพลาเดียวนะครับ สวยๆเลยครับ เก็บสีใหม่ครับ รถเก็บงานแล้วเก็บสีน้ำเงินใหม่ เก็บสีล้อใหม่ครับ สีตัวปล่อยเดิมครับ สีตัวไม่ได้ทำ รถคันนี้ อ่า เก็บงานแล้วนะครับ เปลี่ยนลูกสูบใหม่ เปลี่ยนแหวนสูบใหม่ ใช้งานยาวๆเลยครับทีนี้ สภาพสวยๆเดิมๆครับ สีตัวเดิมๆนะครับ สีตัวไม่ได้ทำ อ่า สีตัวก็จะแห้งๆอย่างเงี้ยครับ หรืออยากจะให้ทำก็ได้นะครับ อยากให้ทำสีตัวก็ได้ แต่นี่ผมปล่อยให้ดูเดิมๆก่อนนะครับ เผื่อบางท่านไม่ชอบรถทำสีตัวมานะครับ แต่ถ้าจะให้ทำก็ได้ครับ มาลองติดเครื่องมาดูครับ อันนี้เป็นคันเร่งมือนะครับ อ่า คันเร่งมือ เราอยากจะให้เร่งก็เร่งตรงนี้ได้ครับ หรือเราจะเร่งที่เท้าก็ได้ครับ อ่า เรามาดูเครื่องกันครับ เครื่องแน่นๆเลยครับ เครื่องแน่นๆไม่มีไอระบาย เครื่องแห้งๆ น้ำวนดีปกติครับ อ่า น้ำวนดีปกติเลย เดี๋ยวมาดูระบบไฮดรอลิกกันครับ อ่า วางหาง ไฮดรอลิกขึ้นลงไวครับ พี ที โอ พี ที โอ ใช้งานปกติครับ เบาะใหม่นะครับ เปลี่ยนเบาะใหม่ สภาพสวยๆแบบนี้เลยครับ รถอยู่ที่ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า หก สอง เก้า เก้า ห้า ใช้ตัดหญ้า ใช้หยอดข้าวโพดนะครับ ใช้เข้าร่องเข้าสวนสบายเลยครับ รถดีพร้อมใช้งานครับ อ่าเดี๋ยวผมวิ่งให้ดูนะครับ โอเคครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ขายในราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ขายในราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท มาดูรถได้ที่ ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ จับ จี พี เอส มาได้ที่หน้าโรงพักกลางดงหรือว่าบ้านไร่รถไถสวยก็ได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ